สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ท่าน ได้มารับชมช่องเปิดใจไทย Channel นะครับ เปิดใจไทย Channel นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับไป ชมแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอคอนสารนะครับ อำเภอคอนสารของเรานั้นเป็นพื้นที่ที่มีป่าอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นป่าผืนใหญ่นะครับเขาเรียกว่าป่าภูเขียวนะครับ พื้นที่ รักษา พันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับตั้งอยู่ที่ ตำบลทุ่งลุยลายนะครับอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ตำบลห้วยยางตำบลทุ่งลุยลายนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีป่าเขาอุดมสมบูรณ์นะครับ มี สัตว์ป่านะครับที่ น่าชมนะครับ ในพื้นที่ป่าเขาตรงนี้นะครับก็จะมีพื้นที่ของเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับเขื่อนจุฬาภรณ์ทุ่งกำมังนะครับก็จะมีถ้ำต่างๆนะครับถ้ำที่อยู่ในอำเภอคอนสารนี้นะครับ นับแล้ว หลาย 10-20นะครับเป็นถ้ำที่เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณนะครับที่ คนสมัยก่อนนะครับที่ คนโบราณได้อาศัยอยู่นะครับ เป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่ามากมายนะครับ แล้วก็เป็นแหล่ง ต้นน้ำนะครับของ แม่น้ำพรมนะครับแม่น้ำพรมแม่น้ำเซินนะครับ พรมไหลลง เซินไหลลงพรมพรมไหลลงชีนะครับ แล้วก็ เป็นต้นกำเนิดของ แม่น้ำป่าสักนะครับเป็นพื้นที่ที่มี ความลาดชันแล้วก็มีป่าเขานะครับ พื้นที่ของอำเภอคอนสารนั้นนะครับก็มีไม่ว่าจะเป็นถ้ำ ต่างๆนะครับผมจะพาไปชมถ้ำที่ทีมงานของคณะ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะครับจำนวน 10-20 ท่านนะครับที่ได้เดินป่าสำรวจเพื่อที่จะไปวางแผนนโยบายในการที่จะ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอคอนสารนะครับ ไม่ว่า อำเภอคอนสารของเรานั้นนะครับจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ให้ทุกคนมาสัมผัสนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูฝนฤดูหนาวนะครับช่วงฤดูหนาวนี้เป็นช่วงที่มีอากาศที่เย็นนะครับมีความอบอุ่นนะครับ ถ้าเราได้มาสัมผัสแล้วนะครับก็ไม่ต่างจาก ภูทับเบิกนะครับไม่ต่างจาก ภูน้ำหนาวนะครับ ไม่ต่างจากภูกระดึงนะครับ เพราะว่าพื้นที่ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ใกล้เคียงกัน ครับทุกคนถ้าได้มา ชมจัดทริปเที่ยวนะครับ หนึ่งนะครับก็ไหว้พระ เก้าวัดเดินทางชมถ้ำนะครับ แล้วก็ไปพักค้างคืนที่ทุ่งกำมังหรือเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ ทาง ท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะครับ ไม่ว่าจะเป็นสจในพื้นที่นะครับสจรณชัยนามวิจิตรนะครับ ที่เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับ ที่ได้รับเลือกเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอคอนสารพี่น้องครับ ผมจะพาพี่น้องไป พบกับ นะครับ ถ้ำนะครับ ในการเดินขึ้นถ้ำนั้นเราจะ ได้สัมผัสอะไรบ้างนะครับ เดินขึ้นไปนี้ครับ บางครั้งนะครับก็ได้เหงื่อนะครับ ได้ความสนุกสนานนะครับ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็จะได้รับ ชมถ้ำนะครับ ที่มีความงดงาม ความอลังการที่เกิดขึ้นจาก หินงอกหินย้อยนะครับ ที่ เกิดขึ้นมาหลายพันปีนะครับ ครับก็จะมีหัวหน้ากรมอุทยานป่าไม้นะครับของ หน่วยรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับ เป็นผู้นำในการที่จะ เข้าไปชมถ้ำนะครับ เพื่อที่จะอนุรักษ์หวงแหนและพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับพี่น้องประชาชนนะครับครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากช่องเปิดใจไทยชาแนลนะครับ ให้กับพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านได้ติดตามนะครับ ช่วยกด ไลค์นะครับ ติดตาม ช่องเปิดใจไทยชาแนลนะครับ ที่จะ ได้มีคลิปอื่นๆนะครับ ที่ทุกท่านนะครับ ผู้ชมทุกท่านได้รับชมในโอกาสต่อไป กับผมนะครับ ในนามผู้ดำเนินรายการนะครับว่าที่ร้อยตรีสิริชัยสิริภูมินะครับ ทนายเปิดใจนะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ